ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วที่คุณครูให้เราทำเป็นแพทเทิร์นพื้นฐานแผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลังนะคะ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาอาทิตย์นี้เนี่ยครูจะมาสอนเกี่ยวกับการทำแนวเกล็ดนะคะ แล้วก็เป็นการปรับแบบเสื้อให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราหาแนวเกล็ดนะคะ จากการวัดจากจุดที่ 4 แผ่นหน้าก่อนนะ ไปทางซ้ายมือเท่ากับอกห่างหาร2แล้วก็จุดที่6อะค่ะ วัดไปทางซ้ายมือเท่ากับอกห่างหาร2เหมือนกัน สมมุติว่าอกห่างเราอยู่ที่ 19 นะคะ สมมุตินะคะว่า 19 แล้วก็เอา 19 เนี่ย หาร 19 หาร 2 นะคะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ 8.5 ถูกไหมคะ เฮ้ย ไม่ใช่ 9.5 นะคะ 9.5 พอเราได้ 9.5 เสร็จแล้วนะคะ ให้เราวัดจากจุดที่ 4 มา 9.5 เซน แล้วก็ จากจุดที่ 6 มา 9.5 เซนนะคะ อันนี้คุณครูขอใช้เป็นอัตราส่วนของ ชิ้นเล็กนะคะ จะวัดให้เราดู อันนี้ก็คือเราวัดมาจากนี่นะคะ จาก 6 มาซ้ายมือ แล้วก็ 4 มาซ้ายมือเท่ากับคำตอบตัวนี้นะคะ 9.5 นั่นก็คืออกห่างหาร2นะคะ แล้วก็ตีเส้นมาหากัน แบบนี้มันก็จะได้เป็นเส้นแนวเกล็ด ตรงนี้เป็นเส้นแนวเกล็ดนะคะ เส้นแนวเกล็ด พอเราได้เส้นแนวเกล็ดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราวัดจากเส้นแนวเกล็ดตรงตำแหน่งของเอว เห็นไหมคะคำว่าเอว เส้นแนวเกล็ดตรงนี้นะคะ วัดออกข้างละ 1.5 เซน วัดออกข้างละ 1.5 เซนนะคะ ซ้ายขวานะ 1.5 เซน พอวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำตำแหน่งติ๊กไว้แบบนี้ หลังจากนั้นให้เรามาแบ่งครึ่งที่เส้นแนวเกล็ดตรงนี้นะคะ จากตำแหน่งของสะโพกบนและสะโพกล่าง แบ่งครึ่งนะคะ ก็คือ แบบนี้ นะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ทำตำแหน่งตรงนี้ไว้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาเริ่มที่จุด1ตรงนี้ค่ะ วัดจากจุดที่1มาหาตำแหน่งของเส้นแนวเกล็ดตรงนี้ค่ะ เท่ากับ จุดอกสูง สมมติว่าอกสูงคุณครูให้ไปเป็น19นะคะ ให้หนูเอา เลข1เนี่ยค่ะ มาชนกันตรงนี้ แล้วก็เอาไม้บรรทัดกระเถิบแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าคำว่า19จะมาชนที่เส้นแนวเกล็ดของเรา เส้น19เราได้อยู่ที่เท่าไหร่เราก็ตีเท่านั้นนะคะ อันนี้ครูใช้เป็นอัตราส่วน1:4จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะคะ ก็คือง่ายๆก็คือสมมติว่า1อยู่ตรงนี้19เราอะค่ะ ชนเส้นตรงนี้ เส้นแนวเกล็ดตรงเนี้ย ที่ตำแหน่งไหนก็ตีเส้นเลย มันก็จะกลายเป็นเส้นอกสูง ทันทีนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมีตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นให้เราตีเส้นค่ะ ให้เราตีเส้นแบบนี้ มันก็จะได้เป็นเส้นเกล็ด ทั้งสองข้างนะคะ เห็นไหมได้เป็นแบบนี้เรียบร้อย หลังจากนั้นเห็นไหมคะเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาทำแนวเกล็ดแบบนี้อีกทีนึงค่ะแต่จะมาทำแผ่นหลัง วิธีการก็จะเหมือนกันก็คือเส้นสะโพกล่างกับเส้นบ่าตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนวัดมาทางขวามือ ถ้าเป็นแผ่นหลังนะให้วัดมาทางขวามือ เท่ากับอกห่างนะคะ หาร2ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ก็มาบวกอีก1เอาง่ายๆเลยก็คือเอาคำตอบของตรงนี้ค่ะ 9.5 แล้วมาบวกอีก1เซนก็เท่ากับเท่าไหร่ 10.5 นะคะ ให้เรามาวัดจากจุดนี้ค่ะมาก็คือตำแหน่งของ เส้นกลางหลัง ของตำแหน่งสะโพกนะคะมา ทั้งสองข้างเลย ทั้งเส้นบ่าแล้วก็ เส้นสะโพกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตีเส้นเนี่ยค่ะก็คือเส้นนี้วัดมานี่เท่ากับ 10.5 แล้วก็ตรงเส้นสะโพก ล่างวัดมาทางขวามือเท่ากับ 10.5 เหมือนกันตำแหน่งจะอยู่ที่เดียวกันเห็นไหมคะเส้นบ่าเหมือนกันกับเส้นสะโพกล่างเหมือนกันนะคะมันก็จะได้เป็นเส้นแนวเกล็ดของแผ่นหลังนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนมาเหมือนเดิมค่ะที่ตำแหน่งของเอวเหมือนเดิมนะคะที่เส้นแนวเกล็ดวัดออกข้างละ 1.5 เซน วัดออกข้างละ 1.5 เซนนะคะ 1.5 1.5 หลังจากนั้นทำยังไงหลังจากนั้นให้เรามาแบ่งครึ่งระหว่างเส้น บ่ากับเส้นอกที่ตำแหน่งของเส้นแนวเกล็ดตรงนี้นะคะแบ่งครึ่งมันได้เท่าไหร่ก็ติ๊กไว้ แบ่งครึ่งนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนตีเส้น เกล็ดแบบนี้ เนี่ยค่ะเราก็จะได้เกล็ดทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลัง หลังจากนั้นเราจะทำการปรับเส้นของ แต่งเส้นนะคะเพื่อใช้ในการตัดเย็บครูขออนุญาตเปลี่ยนสีดินสอแป๊บนึงนะคะ ครูใช้เป็นสี ม่วงแล้วกันเนาะมันจะได้มีข้อแตกต่างเราน่าจะมองเห็น ขั้นตอนแรกเลยนะคะตรงตำแหน่งตรงนี้เลยค่ะ14กับ23ตรงนี้นะคะให้หนูวัดขึ้นวัดลงอย่างละ1เซนนะคะ ตามเส้นมันเฉียงไปยังไงก็วัดอย่างนั้นเลยนะคะวัดขึ้นวัดลง จากจุดที่14ขึ้นไป1เซนแล้วก็ลงมา1เซนจากจุดที่23ขึ้นไป1เซนแล้วก็ลงมา1เซนแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้หนูใช้ไม้บรรทัดตีเส้นให้มันตรง แบบนี้ แบบนี้นะคะ พอตีเส้นเสร็จปุ๊บ ให้หนูใช้ไม้โค้ง ไม้โค้งหัวนกแก้วจะมีตรงนี้ค่ะ ที่เขียนว่าโค้งสะโพกนะคะ ให้เราวางตรง1เซนตรงนี้ โค้งมาหา ตัว 22 นะคะ แบบนี้ เห็นไหม เส้นมันจะชัดขึ้นนะคะ แผ่นหน้าแผ่นหลังทำเหมือนกันค่ะ เส้นคำว่า ไม้โค้งมันจะมีเขียนคำว่า โค้งสะโพกนะคะ ให้เราใช้ตำแหน่งเดียวกันค่ะ ก็คือ1เซนที่เราวัดมากับจุดที่ 23 นะคะ แล้วก็โค้งให้มันชัดขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ตรงจุดที่ 12 แล้วก็ 21 12 แล้วก็ 21 นะคะ ให้วัดขึ้นไปข้างบนอีก1เซนครึ่งนะคะ วัดขึ้นไปข้างบน1เซนครึ่งนะคะ แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ วัดขึ้นไป1เซนครึ่งนะคะ ขึ้นไป 1.5 เซนนะคะ 1.5 วัดขึ้นนะคะ มันก็จะได้เป็นตำแหน่งแบบนี้ หลังจากนั้นให้หนู ตีเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นไม้โค้งก็ได้นะ ตีให้เส้นมันไปด้วยกันแบบนี้ เห็นไหมคะ ลักษณะของตรงนี้มันจะไม่หักกันแล้วนะ ตีเส้นให้มันโค้งไป ถ้าใช้ไม้โค้งก็ใช้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นโค้งเนี่ยค่ะ แล้วก็ตีมาหาเส้นนี้ มันจะโค้งนิดเดียวค่ะ เห็นไหมนิดเดียวเอง นะคะ แต่ว่าพอเส้นนี้เจ็บปุ๊บ เห็นไหมคะว่าเส้นตำแหน่งหักตรงนี้มันจะหายไปแล้ว ตรงนี้ก็หายไปนะคะ หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นให้เรามาแบ่งครึ่งสะโพกบนกับสะโพกล่างนะคะ แบ่งครึ่ง แล้วก็ตีเส้น แบบนี้ แบ่งครึ่งเนี่ยค่ะ ว่าได้เท่าไหร่แล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็ตีเส้นแบบนี้ เอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาจับทำตรงนี้ค่ะ ตรงเส้น โค้งแขนเสื้อนะคะ จุดที่ 11 กับจุด 1.5 ใหม่ ให้ใช้คำว่าโค้งแขนเสื้อตรงนี้นะคะ ตรงเส้นไม้โค้งหัวนกแก้วจะมีเขียนคำว่า โค้งแขนนะคะ ให้เราโค้งตัวเส้น 11 กับ ตรง 1.5 นะคะ โทษทีเมื่อกี้ครูใช้สีม่วงนี่หว่า นี่นะคะ ก็คือถ้าเราใช้เราจะใช้เป็นแบบนี้ อันนี้เนื่องจากว่าเป็นไม้บรรทัดที่คุณครูใช้เป็นสเกลที่ไม่ใช่หัวนกแก้วนะคะ มันก็จะโค้งที่ตำแหน่งตรงนี้ แต่ถ้าของเราจริงๆก็จะใช้เป็นตรงนี้ค่ะ ของหัวนกแก้วที่เขียนว่าโค้งแขนเสื้อนะคะ แล้วก็วางให้ 11 กับตรงนี้ค่ะ มันไปด้วยกันได้แล้วก็โค้งนะคะ เห็นเส้นไหมคะ มันจะชัดขึ้น โดยที่ตำแหน่งของตัวนี้มันไม่หัก เห็นไหมคะ เส้นจะไปด้วยกันหมดเลย แผ่นหน้าทำยังไง แผ่นหลังทำเหมือนกัน แผ่นหลังจะอยู่ที่ตำแหน่งของ 20 กับ 21 นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าไม้บรรทัดครูใช้เป็นไม้บรรทัดของสเกลอีกอันหนึ่งนะคะ ลักษณะการโค้งก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเวลาเราโค้งมาแล้วจะได้ลักษณะการโค้งที่เหมือนกัน แต่ไม้ครูจะไม่เหมือนของพวกเราแค่นั้นเองนะคะ ของพวกเราจะใช้ด้านข้างตรงนี้นะคะ แต่ของคุณครูจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นให้หนูวัดจากจุดที่1ค่ะ จากจุดที่1ลงมาจากจุดที่1วัดลงมา4เซนค่ะ วัดลงนะ4เซน แล้วก็จุดที่8วัดลงไปตามเส้นนี้เลยค่ะ อีก4เซน เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำตำแหน่งไว้ หลังจากนั้นให้ใช้ไม้โค้งหัวนกแก้วตรงที่เขียนว่าโค้งคอหน้านะคะ วางแบบนี้ แล้วก็โค้ง แล้วก็โค้งนะคะ บางคนอาจจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครูขออนุญาตทำเป็น2เส้นเลยนะ เราจะได้เห็น บางคนอาจจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม มันจะเป็นสีแดงนะคะ บางคนอาจจะได้เป็นลักษณะของสีม่วงแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราวางตำแหน่งของไม้นะ ทีนี้แผ่นหน้าทำเสร็จแล้ว แผ่นหลังเหมือนกันค่ะ จากจุดที่18ค่ะ เอาลงมาตามเส้นไหล่ตรงนี้ค่ะ4เซน วัดลงมาตามเส้นไหล่ตรงนี้นะคะ4เซนเหมือนกันค่ะ4เซนเสร็จแล้วในหัว นกแก้วมันจะมีตรงประมาณตรงนี้ค่ะ ที่เขียนว่าโค้งคอหลังนะคะ ให้หนูวางหัวนกแก้วปัดไปแบบนี้ แล้วก็ ตำแหน่งของ4เซนกับจุดคอควายตรงนี้ค่ะ เส้นนี้เส้นคอควาย มันไปด้วยกันแบบนี้ วางแล้วให้มันแต่งแล้วเส้นมันไปด้วยกันแบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเส้นมันต้องไปแบบด้วยกันแบบนี้นะคะ ให้มันโค้งแล้วก็ค่อยๆหายไปแบบนี้นะคะ ที่ตำแหน่งของจุดคอควายนะคะ นะคะ หลังจากนั้นพอหนูทำแล้วมันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมหน้าหลังจะได้แบบนี้นะคะ พอเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนตัดเส้นตรงนี้ แผ่นหน้าและแผ่นหลังให้มันออกจากกันเลยค่ะ แผ่นหน้าและแผ่นหลังให้มันออกจากกันเลย หลังจากนั้นนะ ให้เราพับ แผ่นหน้านะคะ พับที่เส้นไหล่ พับที่เส้นไหล่แบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็เอามาต่อกันที่เส้นไหล่ของแผ่นหลังก็คือ9กับ18เนี่ยค่ะ เห็นไหม ให้คอมันชนกันแบบนี้ ตรงนี้ไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนอาจจะตรง บางคนอาจจะไม่ตรงนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บให้ แต่เราให้ยึดตรงนี้นะ ยึดคอให้มันตรงกันนะคะ ยึดคอให้มันตรงกัน หลังจากนั้นหนูก็กลัดเข็มหมุดไว้ แล้วมาแต่งเส้นตรงนี้ใหม่ค่ะ เห็นไหม เส้นวงแขน มันเป็นรูปตัว C แต่ว่ามันยังมีความหักอยู่แบบนี้ หรือบางคนอาจจะไม่เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากัน วิธีการสมมุติว่าหนูทำแล้วมันเหลื่อมกันอย่างนี้ค่ะ ให้หนูแบ่งครึ่งระหว่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นตำแหน่งใหม่ในการโค้งไปเลยนะคะ ในที่นี้ของคุณครูมันจะเท่ากันนะ ครูทำให้มันไม่เท่ากันดูเหมือนไม่เท่ากันหน่อยแล้วกันเนาะเราจะได้ดูง่ายๆเนาะ สมมติว่าของใครไม่เท่ากันก็ให้แบ่งครึ่งอย่างที่คุณครูบอกนะคะ ส่วนใครที่ทำแล้วมันเท่ากัน ก็ปัญหามันก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้าใครไม่เท่ากันหรือเป็นรอยหักลักษณะนี้ให้กำหนดเส้นมาใหม่อีกอันนึงค่ะ หลังจากนั้น ให้ใช้ไม้โค้ง โค้งเส้นเบาๆก่อนก็ได้นะคะ จากจุดที่ 11 มาหาเส้นตำแหน่งใหม่ที่เราตั้งไว้ แล้วก็ แผ่นอีกข้างหนึ่งค่ะ จุดที่ 20 โค้งมาหาตำแหน่งที่เราโค้งใหม่ แล้วดูค่ะเห็นไหมว่ามันต่อกันแล้วเป็นรูปตัว C สวยขึ้นไหม ถ้ามันเป็นต่อกันแล้วเป็นรูปตัว C สวยขึ้น แบบนี้ ก็ให้เราเพิ่มน้ำหนักของเส้นได้เลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือให้เราแต่งเส้นตรงนี้ค่ะให้มันเป็นรูปตัวโค้งตัว C ให้มันสวยงามนะคะ ให้มันเส้นมันไปด้วยกัน โดยที่มันไม่มีรอยหักเหมือนตัวเก่าเห็นไหมตัวเก่ามันจะมีรอยหักเราต้องเชื่อมกันให้มันเป็นตัว C อย่าให้มันเป็นรอยหักนะคะ แบบนี้เห็นไหม มันจะต้องเป็นตัว C แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นตัว C แบบเนี้ยแบบหักเนี้ยไม่ใช้ให้เราใช้แต่งใหม่แล้วให้มันโค้งไปด้วยกันแบบนี้เหมือนตัวสีม่วงที่คุณครูวาดให้เห็นไหมคะ มันต้องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอันเสร็จนี่คือเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ ตรง ชายเสื้อตรงนี้ที่คุณครูให้วัดแบ่งครึ่งนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ ให้หนูวัดขึ้นมาประมาณอีก1เซนก็ได้ค่ะแล้วก็โค้งเส้นมาหา เส้นเกล็ดใหม่ตรงนี้ ชายเสื้อมันจะได้โค้งขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็แผ่นหน้าทำยังไงแผ่นหลังทำเหมือนกันค่ะจากเส้นนี้ค่ะวัดขึ้นไป1เซนค่ะ แล้วก็โค้ง ชายเสื้อมันก็จะโค้งนิดนึงค่ะ เป็นอันเรียบร้อยเนาะ มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เส้นก็จะต่อกันตั้งแต่เส้นคอนะคะเส้นแขนก็จะต่อกันนะคะและเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเนี่ยคุณครูจะมาสอนเรื่องของการเช็คแบบแล้วก็การเผื่อตะเข็บแล้วก็การวางผ้านะคะอาทิตย์นี้เราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะเห็นไหมเอ่ย นี่หน้าแล้วก็นี่หนังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาเข้าสู่เรื่องของการ ปรับเช็คแบบอีกทีนึงแล้วก็วางผ้านะคะ และโอเคอาทิตย์นี้แค่นี้นะใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็เดี๋ยวไลน์มาถามคุณครูได้นะคะ